โรแมนติกสุดๆ นางร้ายคนสวยควงสามีไฮโซตระกูลดัง ฉลองวิวาห์หวานริมทะเล ขึ้นแท่นเจ้าสาวป้ายแดงเต็มตัวแล้วค่ะ สำหรับนักแสดงสาวเจ้าบทบาทแอริน สิริพรยุคตทัศน์ที่ล่าสุดสอง ธันวาคม หกห้า ที่ผ่านมาถือฤกษ์ดีควงหวานใจนักธุรกิจหนุ่ม เบญจเบญจรงคกุล เข้าพิธีวิวาห์พร้อมจดทะเบียนสมรสแล้วเรียบร้อยณโรงแรมโฟร์ซีซั่นแบงคอก หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า ห้า ปี หลังงานพิธีมงคลผ่านพ้นไปล่าสุดวันนี้วันที่ สี่ ธันวาคมสาวแอรินและไฮโซเบนก็ได้เชิญบรรดาเพื่อนคนสนิท ทั้งในวงการนอกวงการไปร่วมปาร์ตี้ฉลองวิวาห์หวานริมทะเลที่จังหวัดภูเก็ต โดยบรรยากาศสุดแสนโรแมนติกอบอวลไปด้วยรอยยิ้มและคราบน้ำตาของความสุขทางทีมงานนิวส์ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ